بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเรามาเจอคาบนะครับคาบที่สอง บทเกี่ยวกับอัตตอลักนะครับ นะครับ เอาต่อนะครับเรียนนะ เรามาเรียนต่อจากบทตอลักนะครับ หนึ่งนะครับเราสาเหตุที่ทำให้ครอบครัวเราแตกแยก สองขั้นตอนวิธีแก้ปัญหาของสามี กรณีภรรยาที่มีความผิด ขั้นตอนนะครับวิธีแก้ปัญหาของภรรยา นะกรณีสามีมีความผิดนะครับสาเหตุของการหย่าร้างนะครับ เอามาดูครับ นะครับ สาเหตุที่ทำให้ครอบครัวเราแตกแยก นะจนถึงขั้น หย่าร้างในที่สุด นะครับมีสองสาเหตุด้วยกันหนึ่งสาเหตุภายใน นะสอง นะครับสอง สาเหตุภายนอกนะครับ สาเหตุจากภายในนะครับนะหนึ่งผู้ปกครองไม่เหมาะสมอารมณ์ทางเพศบกพร่อง สามมีความกดดันทางจิตใจ สิ่งนี้หนีไปสมรสโดยที่ญาติผู้ใหญ่ไม่รับทราบ ห้ามีนิสัยไม่ดีความคิด เห็นไม่ลงรอยกันนะครับ เจ็ดเป็นมันนะ แปดนะปฏิบัติ ไม่เป็นธรรม เก้าเห็นแก่ตัว10นะครับหึงหวงผิดปกติ11หันเหออกจาก คำสอนศาสนาอิสลาม ภายนอกนะครับภายนอก มีอะไรบ้างครับหนึ่งนะครับ ภรรยาทำงานนอกบ้าน สองสามี นะสามีมีภรรยาหลายคน สาม ญาติผู้ใหญ่เข้ามาก้าวก่ายในชีวิตครอบครัว นะคบหา สมาคมอย่าง สมาคม มีหญิงอื่น มาชวน งานสามี มือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง ค่าเลี้ยงดูไม่พอเพียง ขาดความรู้ ขั้นตอนนะครับวิธีแก้ปัญหาของสามี ในกรณีภรรยามีความผิดนะครับตักเตือนและแนะนำอย่างมีเหตุผล และอ่อนโยน สองนะครับหากไม่สำเร็จให้แยกที่นอนสาม หากไม่สำเร็จ ก็ต้องลงโทษด้วยการเฆี่ยนตามความเหมาะสมแต่ไม่ ตบตีที่ใบหน้า 4. หากไม่สำเร็จก็ต้องมอบ ให้บิดามารดาของนางกล่าวตักเตือน 5. หากไม่สำเร็จก็ ควรหย่าหรือแยกกันอยู่ ให้ไปตามความประสงค์ของนาง ขั้นตอนนะครับขั้นตอนวิธีแก้ปัญหาของภรรยาในกรณีมี ความผิดนะครับสามีมีความผิดนะครับ กล่าวตักเตือนโดยมีเทคนิคนะหากไม่สำเร็จก็ต้องแจ้งให้บิดา มารดาของ ฝ่ายชายทราบ 3. หากไม่สำเร็จก็ต้อง ย้ายกลับไปอยู่บ้านของบิดามารดา 4. หากไม่สำเร็จก็ต้องเรียกร้องนะครับ ต่ออิหม่ามหรือผู้รับผิดชอบ สาเหตุนะครับการหย่าร้างมี3ประการด้วยกันนะครับ นักเรียนไปอ่านเองนะครับนี้นะ เดี๋ยวไปดูเลยก็มีอะไรบ้างนะครับ เรา ถ้าเราอ่านเราสามารถปรับตัวเรานะครับ นะรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรานะครับ ก่อนที่บางคนนะครับที่จบม.6 ก็บางคนก็แต่งงานแล้วนะ บางคนก็แต่งงานแล้วนะครับ นะบางคนก็ไม่เรียนต่อบางคนก็ทำงานนะครับทำงานเสร็จก็แต่งงานนะครับ พวกเราไปอ่านนะครับ นะ ครับ มีคำถามท้ายบทด้วยนะครับ พวกเราไปอ่านแล้วก็ดูนะครับ อัลลอฮฺอาลัมนะครับ เจอกันใหม่นะครับครั้งต่อไปอินชาอัลลอฮ์เดิม นะครับต่อไปต่อบทเดิมนะครับอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์